สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ เราหมักฮอร์โมนไข่ไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ รดต้นไม้กัน อันนี้เราก็ทดสอบหนวดฤาษีก่อนเลย
จากการที่รุตไปหาข้อมูลมานะครับฮอร์โมนไข่เนี่ยจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืช แล้วก็ช่วยเร่งการออกดอก แล้วก็การติดผลของพืชผลนั้นๆนะครับทำให้พืชผลเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอวบขึ้น แล้วก็รสชาติเนี่ยจะหวานกรอบบำรุงให้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นผักนะก็จะทำให้ใบเขียวใบกรอบ แล้วก็ช่วยบำรุงดินให้สมบูรณ์ขึ้น โดยทำหน้าที่เป็นโปรตีนนะครับ แล้วก็สารอาหารที่พืชสามารถดูดซึมเพื่อไปใช้งานได้ง่ายขึ้น
เราจะมาดูซิว่าวันนี้ ฮอร์โมนไข่มันจะทำให้ ต้นไม้ประดับเราอวบอิ่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องมา รอดูติดตามผล ต่อไป แล้ววันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ ในที่สุด ต้นฟักเราครับต้นอ่อน2ต้นก็เกิดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว เราต้องหาที่อยู่ให้น้องใหม่ <laughs> ตอนนี้มันไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะพื้นที่ของเรามันคับแคบมันเล็กอ่ะ นะครับ อยากจะมีที่สักไร่2ไร่จริงๆเลย <laughs>